ลูกยายติ๋วกำลังไป สั่งข้าวพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเป็นออกมาเป็นแบบใดยายติ๋วบ่เคยกินจักเที่ย ข้าวเขาก็แซ่บพี่น้อง รสชาติก็เขาใส่ผักหลายพี่น้องมี แซ่บแซ่บแบบหนึ่งอีก ลูกสาวยายติ๋วกำลังไปสั่งอันนั้นพี่น้อง อัน กำลังไปสั่งขนมจีบอีกพี่น้อง น้ำซอสเขาก็แซ่บบ่ได้เฮ็ดใส่อันนั่นคือบ้านเฮาเด้พี่น้อง ของโคเรีย เมื่อเขาขายอยู่ผู้เดียวเด็กน้อยได้ขายพี่น้อง คนเลี้ยงแถวซื้อได้พี่น้องสิแซ่บน้อยแซ่บหลายมาเบิ่งนำกันเห็นบ่พี่น้อง ได้บรรยากาศพี่น้องนั่งกินกะเบิ่งรถไปนำ
Dein Chef macht das. Dein Chef.
นี่พี่น้อง
ใส่นี้ด้วย
ใส่น้ำซอสเอาเทลงเบิ่งดูลูก อันนี้ก็เป็นของอันโคเรีย
Koreanisches.
อยู่ข้างๆนี่พี่น้อง มีกิมจิเนาะลูก
Kimchi, ja.
กิมจินี่ผักนะข้างใต้ก็เป็นถั่วงอกสด อันนี้ก็คือคล้ายๆพริกแกงไหมพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นพริกแกงบ่แม่นพริกเผาขอโทษพี่น้อง อันน้ำซอสคืออัน
Teile.
น้ำพริกเผาพี่น้องแต่ว่ามันคนละรส
Wie viel willst du?
อันหนึ่งนี่ตก มีจักอันลูก
สี่อันจ้า
สี่อัน
คนละบาท25
อันละบาท25พี่น้อง ก็พอกินแซ่บ นี่ก็มื้อนี้ยายติ๋วก็มากินอาหาร Korea
อ่ะของเจ้า
มากินนำยายติ๋วเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดแบบว่าก็เฮ็ดบ่คือบ้านเราเนาะน้ำซอสก็แซ่บยายติ๋วสิกินกันเด้อพี่น้อง แซ่บพี่น้อง